รีวิวกิจกรรม Rainbow Lottery Event <laughs> หรือ เรียกง่ายๆก็คือกิจกรรมลูกโป่งอะครับ ลองดูแล้วกัน เพราะว่าผมว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างคุ้มนะ ลองดูนะ เนี่ยครับ คือผมก็ได้สุ่มไปบางตู้แล้วเนาะ โดยที่ว่ากิจกรรมเนี่ยจะแบ่งทั้งหมดเป็น3ตู้ เฮ้ย ไม่ใช่ เป็น6ตู้นะ 6ตู้ในแต่ละตู้เนี่ยก็จะมี costume เนาะ เป็น item นะ มีชุดเอย มีหลังเอย มีหน้า มี นู่นนี่นั่น สามารถสะสม flare ได้อะฮะ ซึ่ง กิจกรรมเนี่ย เวลาเราจะใช้อ่ะ เราสามารถซื้อSwiss Candy ได้อะฮะ จาก เพชรฟ้า อันนี้มันสามารถซื้อได้นะ แล้วมันจะ reset ต่อสัปดาห์ ฮะ นี่ก็คือ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะ reset แล้ว รู้สึกไอ้นี่ผมจำไม่ได้แล้วว่าซื้อได้เท่าไหร่ ผมลืมไปแล้ว เพราะว่า ค่อนข้าง 2-3 วันแล้วมันลืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ candy candy นี้ก็ใช้เหรียญเนาะ ใช้เหรียญซื้อก็1อัน อันละ100อันละ100เหรียญ สิ่งจุดเด่นของกิจกรรมนี้ก็คือการ์ดม่วงนะ ก็คือถ้าเราเปิด เศษการ์ดในแต่ละตู้เนี่ยครับ มันก็จะมีเศษการ์ดของมัน มันจะมีเศษการ์ด ถ้าเราเปิดได้ครบปุ๊บ 6 ชิ้น 6 ชิ้นปั๊บ แล้วก็จะสามารถเปิดได้สมุดสุ่มการ์ดม่วง นี่คือการันตีการ์ดม่วงเนาะ แต่ถ้าเราเปิดแค่3ชิ้น แล้วก็ได้สุ่มเหมือนกันครับ ไม่การันตีการ์ดม่วงนะ จะเป็นการ์ดม่วงบวกการ์ดเผ่านะ เห็นไหม มันก็โอเคเหมือนกันแหละ อันนี้ก็ลองดูว่า ซับมากซับน้อย จะไหวแค่ไหน ตู้ที่ผมแนะนำนะไอเนี้ยคือแนะนำให้สุ่มก็คือ ถ้าเกิดว่าจะสุ่มแบบเป็นสายเติมนะ สายเติมตู้แรกที่ แนะนำให้สุ่ม ก็คือตู้ของชุด costume นะ เพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเราดูนะ อย่างตัวเนี้ยครับ มันอาจจะไม่เห็นเป็น แลคูปองเนาะเป็นคูปองสุ่มการ์ด1คูปองก็คือ200ละ แต่เราใช้200เหรียญแล้วก็ได้3คูปองไอเนี้ยได้15กล่องขนนกก็คืออันละ60ละ อันนี้ได้15ใบได้15ขน ลองดูครับ ส่วนข้างล่างก็เป็น ใบสุ่มสัตว์เลี้ยงเนาะ ใบสุ่มสัตว์เลี้ยงนี่ก็คุ้มครับ แต่ว่ามันก็จะกระจายหน่อยนิดนึง อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครยัง ตีบวกได้ไม่เยอะเนาะก็ แล้วก็อยากจะเก็บสะสมกาชาด้วยก็ เป็นสุ่มปีกแล้วกัน ปีก Fairy Tail <laughs> ก็ปีกนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็คือดีสิ่งจุดเด่นของ ตู้ปีกก็คือจะได้ใบกาชาครับ ใบกาชากับตีบวกแลกตีบวก อย่างอื่นก็งั้นๆครับแถวล่างเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้มแถวล่างเป็นใบขนเป็นหินกันแตก ดีเจนด้วยนะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ส่วนถ้าเป็นสายฟรีและพอเป็นสายฟรีนะแนะนำว่าซุปตู้สุ่มหมวกครับคือ มันจะสามารถ ซื้อแล้วก็สุ่มขนนกนี่ค่อนข้างคุ้มนะแล้วหาซื้อ เป็นเพชรฟรีไม่ได้ ลองดูครับใครมีกำลังทรัพย์เท่าไหร่เนี่ย ก็ลองสุ่มดูครับตู้นี้มันเป็นค่อนข้างคุ้มแล้วมันเป็นการันตีด้วยนะ อย่างเนี้ยผมเดี๋ยวเปิดดูตู้ชุดให้ดู ตู้ชุดเห็นไหมมันก็จะเหลือลูกโป่ง มันก็จะเหลือลูกโป่งอยู่ไม่กี่ลูกฮะให้เราสุ่มกัน ลองดูครับเดี๋ยว ผมก็จะมีแบบผมไปลองสุ่มแล้วท้ายคลิปเนาะลองดูแล้วกันว่า มันออกดีไม่ดีอย่างไรก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย good night ราตรีสวัสดิ์ ฮะมาดีกว่า ลุ้นเนาะลุ้นเนาะ
เอาเลยเหรอครับ
24 23อ่ะ เดี๋ยวมาสัก10 15มาสัก5คลิกก่อน
จะออกใน10ไหม จะออกในห้าไหม
อะไรนะ
ออกในห้าเลยไหมครับ
โอ้ยโคตรเฮียเลย
มัน โอ้โห <laughs> ได้การมา 2อันนะแล้วก็
ใช่ไหม
คุ้มคุ้มคุ้มแบบนี้คุ้ม
ช่างแต่งเราไม่ชัด
คุ้มแล้วคุ้มแล้วเนี่ย
ใช่ไง
คนยังโตเขาเป็นหญิงมากแต่งหน้า
คุ้มคุ้ม
แต่งหน้าของคุณไม่รู้จัก
ใบละ 120 คุ้มอยู่
มันก็เธอไปทีละแถวครับ
แล้วก็ดูมัน
ใบละ200นี่หว่า
การมันอะไร200เมื่อกี้ได้มาแล้วเนี่ยคุ้มแล้วเนี่ยจับก่อน
คุ้มแล้วคุ้มแล้วจับก่อนเลย
เปิดได้การ์ดทอง
แก้ดวงก่อน
แล้วก็สุ่มไป
ว้าวสีทองมา สุดยอดฟ้ากระดัง
<laughs> เอาไหมนี่แหละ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 ทองทองชัวร์
มันเลย
ปากคนหน้าบางมัน
หม้อมันเดือดแล้วหม้อมันเดือด
โอ้หม้อต้ม
ของดิบนะอันนี้
สวยมาก
ไหนไหนไหน
ต้มจริงๆหม้อต้ม
อยากแต่งหน้าเป็น
อีกอันหนึ่ง
ต้มตุ๋น
ปั๊บ ไอ้เหี้ยข้างล่างเลย
ข้างล่างเลย
เอ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
ออกข้างล่างเลย
<laughs>
คุ้ม
แต่ถ้าคนแต่งหน้าเป็นก็คือเปลี่ยน
ต่อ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 
คุ้มคุ้มคุ้ม
ปั๊บ
คุ้มเอ้ยเอ้ยคุ้ม
เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
เอาไป
อยู่
คุ้ม
อัพยศ
เฮ้ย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 ได้ยศมากูผสมเลยกู
พี่กดต่อก่อนพี่กดต่อก่อนอย่าเพิ่งหยุดด
จริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เฉยๆ
ี
เป็น
<laughs>
แต่ต้องอิ่ม
คน
ให้กูลีลาบ้างไม่ได้เหรอ
คนลีลาแล้วด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
สองคลิกสองคลิก
<laughs> อ่ะไป
ขนนก
เฮ้ยสามอัน
เฮ้ยคุ้ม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 
คุ้ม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  อีก
คุ้มหมดเลยใช่ไหมเนี่ยคุณนนท์
คุ้มทุกอย่างอะ
ปั๊บ โอ
เฮ้ยคุ้มคุ้ม
้
โอ้
คุ้ม
ไม่น่าคุ้มนะอันนี้
และนี่คุ้มสุดเลยเมื่อกี้
<laughs> อ่าฮะ
ห้าคลิก
ว่าล้างตู้แน่เลย
คุ้มว่ะนี่คุ้มคุ้ม
เออคุ้มคุ้มคุ้ม โอ้โห
เอ้ยคุ้มคุ้ม
โอ้โหคุ้มสุดเลยนี่
อันนี้
เฮ้ยโอ้โหนี่คุ้มจริง
เอออันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม
เฮ้ยต้องได้การดสิการดคุ้มที่สุดแล้วใช่ไหมกดไว้
อันนี้ก็คุ้มนะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มแต่
ล้างตู้
อุ้ย
ดูแลล้างตู้
เอ็นชาร์จแฟชั่น
เออ
เอ้
ไม่ออกเลยครับ
ทำไม
ยคุ้ม
เอ้ยเรา
เก็บสามรวดเลยนะ
มันได้ยิน ทำไมมันได้ยินเสียงคุมแล้วมันรู้สึกไม่คุมวะ
เดี๋ยวมันสุ่มสัตว์แดงก่อน3 อัน มันต้องเป็น
พี่ไม่กดสุ่มต่อ
ซามูหรือวะ
เฮ้ยนี่คุ้มคุ้ม
แอนิเมชันไหมถ้ากด
โอ้
คุ้มคุ้มคุ้ม
แอนิเมชัน
ได้ว่ะ
คุ้ม
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
โอ้เหลือ 3,000 ละ เอาใหม่เอาใหม่
ล้างตู้ล้างตู้
โอ้นี่ไม่ได้จริงเหรอนี่
จาก
เอาใหม่อีก
เอามาอีกหกไหม
4อัน
สี่อันผมว่าไม่รอดหรอก
6 3คลิกนะ
เอ้า enchant ประดับยังไม่ออกเลยครับเนี่ย โอ้คุ้มอันนี้คุ้มมาก
คุ้มคุ้มคุ้ม
<laughs> คุ้มเหรอ
คุ้มหมดอ่ะ
ไม่มีอะไรคุ้มแล้วนี่
เออคุ้มเหรอ
คุ้มคุ้มคุ้ม
ล้างตู
ข้างล่างข้างล่างหมดแล้วข้างล่างหมดแล้ว
้
กูรู้แถวล่างหมดแล้วเนี่ย
ลาน
นี่อันเห็นอันนี้ไหมเดียวๆเลย
มาเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยกูด
มาแล้ว
อันนี้คุ้มเดี๋ยว
อันนี้คุ้มคุ้มคุ้มพอแล้วพอแล้วคุ้มคุ้ม
อันนี้ คุ้ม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 
เฮ้ยอยาก
คุ้มก็ได้วะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
การ์ดอะดี
เฮ้ยเอาเวลพอดีเลยเนี่ย